ดพี่น้อง อืม ขา ขาควาย ขาควาย ป๊าด ขาใหญ่แท้ว่ามันคือมีสามขานะ
อันขายไปค่าหนึ่งแล้วค่ะ
เออ ขาขาดไปขาหนึ่งแล้วพี่น้อง ที่มาเหมาอีกแน่เนี่ย ค่าเราได้นี่นะ
ค่าละสองร้อยถ้าเอาก็ลดให้ร้อยแปดสิบจ้า
ค่าละสองร้อยเอาลดให้ร้อยแปดสิบพะนะค่าบักใหญ่ค่าบักใหญ่พี่น้อง
จ้า
อืม ไปแกงขี้เหล็กเนาะแกงเสบอนเนาะ
จ้า แกงไส้บอนแกงขี้เหล็กแกงบอน
เออ แล้วก็ลวกจิ้มกินกับ
แม่นลวกกินจะ
เหล้าขาว
ลวกกินกินกับแจ่วส้มค่ะจะเป็นเนื้อเอ็นกรุบกรับ
แจ่วส้มเนาะ อืม เบิ่งแค้นเอาแค้นแทกด้วยแค้นแทกด้วย อืมพุ่นนะพี่น้อง
แค่ใหญ่ปันแค่ไหมคะ
ป๊าดแทกไม่แน่แทกไม่บ่เห็นพุ่นนะใหญ่กว่าแค้นเราพี่น้องป๊าดมาเอาแม่หิมะหิมะหิมะเอาขาจักขาจักไว้
แค่ใหญ่ปัน ต้มยำก็แซ่บด้วยค่ะต้มยำแซ่บ
พุ่นนะ เอาไปต้มยำก็ต้มดิ
แม่นค่ะต้มยำแซ่บค่ะซั่วใส่ขิงก็แซ่บค่ะแซ่บหมดทุกอย่าง
อืมพี่น้อง อื มสวะคิงมาติ
แม่นค่ะซั่วใส่ขิงเนี่ยค่ะจะเป็นเอ็นกรุบกรับจ้ะ
เอ อป๊าดก็ย่างกายไปตลาดโต้รุ่งค่อยอ่อนสอนค่าควาย <laughs> ก็เลยแวพี่น้อง อืม <laughs> เอาบ่พี่น้องค่าละร้อยแปดสิบโอ้ยเว้ย ถ้าเอากันเฮ็ดกินบ่เป็นไว้เนาะ <laughs> เอาพี่น้องไปกินกับเหล้าขาวเป็นหมู่ค่อยแน่ <laughs> ขาละสองร้อยลดให้ร้อยแปดสิบด่วนเลยครับผม ถ้าขายบ่เบิดมื้อนี้ไปขายได้ต่อมื้อเช้านะ
อันตลาดสดเทศบาลเฮาเนี่ยจ้ะตรงริมเลยอะค่ะ
โอ
ริมเลยโค้กซ่านะจ๊ะ
โอ้
สะพาน
มื้อเช้าก็มาขายมั้งตลาดนี่ยามมื้อเช้าต่อ อืม แปลมาแต่ได้ค่าควายนี่นะ
อันไม้สลับเฟียงบ้านไม้สลับเฟียงจ้ะ
ป้าแปลมาแต่บ้านใหม่พุ่นนะ
ค่ะขี่ซาเล้งไปไกลไกลเลยจ้ะ
เอาเขาเจ้ามี เอาขี่ซาเล้งไปเอาวะ
แม่นค่ะ
ป๊า ด เอาก็ได้ไปเอาไก่ให้เพิ่นมีโรงฆ่าสัตว์อยู่พุ่นติ
แม่นค่ะ
เออ
คือโมโมเฮานี้เพิ่นมีค่าประจำเบิดแล้วค่ะ
โอ้เฮาเลยไปเอาพุ่น
แม่นค่ะ
อืม อยู่นี่มีค่าประจำหมดแล้วก็เลยได้ไปเอาพุ่นพี่น้อง ว่าเราขี่ซาเล้งไปเอาแต่บ้านใหม่สลับเฟียงเพื่อมาซื้อให้เราในพี่น้องค่าละสองร้อยลดให้ร้อยแปดสิบจ้า มื้อนี้มาบ่ทันไปเอามื้ออื่นเช้าอยู่ต้นบริเวณต้นซ้ำซ่านอยู่ริมน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงขายอยู่ตลาดโตลุงจ้า อืม อยากขายจังอยากขายจัง พี่น้องพุ่นนะเปรียบซ้ำนาค่อยพี่น้องค่าควายนะ ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่ค่าละสองร้อยพี่น้องค่าละสองร้อยโอ้ยข้อยอยากเห็นนาค่อยพร้อมอยากเห็นค่าควายพร้อม <laughs> ขาละสองร้อยขาละสองร้อยด่วนเลยนะครับผมเปียบนนี้นะ
ยังบ่เปื่อยนี่ค่ะไปต้มอีกจักเล็กน้อยกันจ้ะ
โอ้ต้อง โอ้ต้องไปต้มตืมเนาะ ถ้าต้มเปียได้มันสิแตกติหึ
แม่นค่ะ
มันสิบ่งบ่งามเนาะ
จะบ่งาม
เนี่ยพี่น้องแกงใส่ขี้เหล็ก นี่มาเด้อนี่มาเด้อ นี่ล่ะหน้าตาแม่ค้ากับหน้าตาค่อย <laughs> ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับพรุ่งนี้เจอกันอยู่ตลาดโต้รุ่งเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
<laughs> เมื่อแลงกับโต้รุ่งเมื่อเช้ากับโต้รุ่ง
แม่นจ้ะ
โอเคครับสวัสดีครับ